Toppling, smashing, the statues go crashing, and all your ancient ideals.
So after the fucking smoke clears and the dust settles, we're left with one mission, defending the family's name. We planted our flag years ago and staked our claim. This ain't more metal made for little bitches. This is war metal made for vendettas. The new breed, Billy Club sandwich, everybody gets hurt. Sworn enemy and the mighty, mighty irate. So right now, I'ma see just how far I can shove this underground shit up your ass, bitch. Step up, you coward! Fucking griffin!
ผมเข้ากลุ่มนี้ตั้งแต่กลุ่มยังไม่ถึง สี่ร้อย คนมั้งถ้าจำไม่ผิด
ตั้งแต่กลุ่มยังไม่ถึง สี่ร้อย คน
ใช่ครับ ผมเข้ามาแล้วก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่มีคือผมจะลงแล้วตั้งแต่ครั้งนั้น แล้วผมประสบอุบัติเหตุแขนข้างนี้เดี้ยงเนี่ยพอหายก็กลับมาลงครับ
อ๋อ อืมทำไมถึงอยากลงอ่ะพี่
ประสบการณ์อย่างนี้มันหาไม่ได้ครับจริงๆครับ
มันหาไม่ได้นะ
ประสบการณ์อย่างนี้มันน้อยมากที่มีคนคิดจะทำอย่างนี้ครับ
แต่ที่พี่ติดตามเรามาตั้งแต่แรกเนี่ย ตั้งแต่กลุ่มมี สี่ร้อย คนเนี่ย และกับตอนเนี้ยที่มันมันแตกต่างกันมากไหมพี่ พี่คิดว่า
ตอนนี้มันผมผมมองว่ากลุ่มกำลังเริ่มโตยิ่งออกรายการยิ่งอะไรโหผมว่ามันโตมากแอดมินแต่ละคนคือทำงานท้าทายมากครับตอนนี้เป็นกำลังใจให้อีกแรงครับ ผมว่าต้องทำได้อยู่แล้วครับ
โอเคครับสู้ๆครับพี่ ขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ทางด้านซ้ายมือของผม
วางครับ
ชื่ออะไรครับ
วางครับ
มาจากไหนครับ
งามวงวานครับ
อาชีพครับผม
รับจ้างทั่วไปฮะ
ด้านขวามือครับ ชื่ออะไรครับ
การครับ
มาจากไหนครับ
วงสว่างครับ
อาชีพครับ
พนักงานบริษัทครับ
เราให้เวลาคุณสามนาที เพื่อให้คุณได้ตามหาคำว่ามิตรภาพ จากฟันยางครับ ก่อนนะก่อนนะ ไป
ได้อยู่ได้อยู่ถ้าหลุดใช่ปะ
โปรเจกต์นี้มันจะ
ฮะ อันนี้จะใส่ทำไมอ่ะ อ๋อไม่แน่
ได้ไหม
ป้าป้าก้อนมา
ใช่ครับ
ฮะ
ยัดเข้าไปข้างในก็ได้
ได้ได้ได้
ไปทำข้างในดีกว่าไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องได้โอเคไป
กลางครับ ไป
เป็นอะไรกระโดดตรงไหน ลุกขึ้นยืนเลยค่ะยืนยืนแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดด พี่ทำไมคะ พี่เป็นนั่นนะคะ ไหวปะ หายใจลึกๆ
กระโดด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 
ไหวปะตัวนะ
ไป เวลาด้วยครับขอเวลาด้วย ไปครับแยกแยกแยก ไป
หนึ่งนาทีสามสิบวินาที
ไป ไป เป็นไงถามไหมครับถามไหมครับ โอเคไหมโอเคไหม รู้สึกดีไหมครับ ขอถามความรู้สึกหน่อยครับ
มันครับ ยอด
เอากอดกันอีกรอบนึง
โอ้